ปุณณเวศนะครับ หรือคุณครูหน่อยนะครับ อ่าคุณครูหน่อยนะครับ เกิดวันที่ หก สิงหาครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับ วุฒิศึกษานะครับของคุณครูออนนะครับ ปริญญาโทหลักสูตรและการสอนนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับ เข้ารับบรรจุข้าราชการในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ โรงเรียนโพธิ์ทองจินดามณี จังหวัดอ่างทองนี่เองครับ ทราบมาเบื้องต้นเนี่ย คุณครูออนเนี่ยเป็นคุณครูของอาจารย์ของผมอีกทีหนึ่งที่สอนตอนมัธยมนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ คุณครูก็เคยเล่าเรื่องของคุณครูออนให้ฟัง คุณครูออนเนี่ยเป็นครูพิมพ์ดีดใช่ไหมครับ แต่สอนครูโจในรายวิชาภาษาไทย
อ๋อ
นะครับ
อ๋อโจ
จนมาอยู่ที่นี่ก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณครูออนนะครับ จนวันนี้นะครับ วันที่คุณครูเกษียณนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ขึ้นมากล่าวนะครับ ประวัติของคุณครูด้วยนะครับ คุณครูเนี่ยย้ายดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนลุมพีชนูปถัมภ์เนี่ยในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ อายุราชการรวม สามสิบแปด ปี สี่ เดือน สิบเอ็ด วัน
อืม
ผลงานที่ภาคภูมิใจเลยคือรางวัลแสงครูดีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และรางวัลครูดีศรีสพปอยุธยาเขตหนึ่ง ขอเสียงปรบมือกับครูออนด้วยครับ
เย้ <laughs>